สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทำเมนูแกงเผ็ดปลาทับทิมนะคะทุกคนดูชิ้นใหญ่ๆชิ้นโตนะทุกคนน่ากินมากๆน่ากินที่สุดเลยนะครับ ทำง่ายๆนะเมนูนี้นะนู่น คนละชิ้นเนี่ยน่าจะอิ่มข้าวเลยนะทุกคน เราก็ไปเริ่มทำกันเลยนะทุกคน เราจะใส่น้ำมันเล็กน้อยก่อนนะครับ นี่ สูตรพริกแกงตะเบิดหอมอร่อยสีสันสวยงามทุกคน ไปผัดกัน ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะทุกคน พริกแกงให้หอมก่อนค่อยเอาปลาลงนะครับทุกคน ปลานี้ก็เราหั่นชิ้นใหญ่ๆชิ้นโตเอาไว้แบบนี้เลยนะ คนละชิ้นนี่ก็น่าจะอิ่มข้าวเลยนะทุกคน กุลิกุลิกุลิให้เข้ากันนะ กุลิให้เข้ากันแล้วก็จะเติมน้ำซุปหน่อยนะทุกคน เติมน้ำซุปลงไป แล้วก็คลุกคลิกคลุกคลิกให้เข้ากันอีกทีนึง แล้วก็เติมในน้ำมะขามเปียกนะทุกคน แล้วแต่คนชอบกินเปรี้ยวก็ใส่เยอะไม่ชอบกินเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคน นี่ผมใส่แค่นี้พอนะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำปลานะครับทุกคนน้ำปลา ใส่เข้าไปเลย
จังว่า
แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยนะทุกคน แล้วก็รสดีนะครับ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้นะครับทุกคน กลิ่นหอมมากๆเลยนะทุกคนกลิ่นหอมทะลุออกจอเลยนะ ขั้นตอนสุดท้ายก็เราจะใส่ชีฝรั่งนะทุกคนผักชีแล้วก็ต้นหอมนะเราจะใส่หั่นเป็นข้อๆแบบนี้เลยนะ นี่กดลงผัดให้มันสุกทั่วถึงกันแล้วก็เราจะปิดไฟแล้วนะทุกคนเป็นอันที่เรียบร้อยนะฮะเนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยนะทุกคนทำง่ายๆเมนูนี้ลองมาไปทำดูนะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ถ้วยเลยนะคะรออะไรเราใส่ถ้วยแล้วก็เอาไปกินได้เลยนะทุกคน นี่ ปลาทับทิมแบบชิ้นใหญ่ๆชิ้นโตกว่าไรชิมนี่ก็อิ่มข้าวพอดีนะทุกคน น่ากินมากๆใช่ไหมล่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะคะอย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคนบ๊ายบายลาละครับ